ก็จะเป็นปกติ
อ๋ออ๋อ ยังสวยกว่าเนี่ย รู้ใหม่เลยแหละ อุ้ยยังสวยอะ
ปลากดมันจะอยู่ปลาฝูงว่ะ
ถ้าแถวอื่นใครเล่นเจ๊สุวรรณาก็เล่นเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวได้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 เดี๋ยว
จะได้คลิปไม่สูง
นะ จะเข้าคืออะไร
คลิปไม่
อ้าวโดนแล้วครับ
เดี๋ยว
เหลืออีก
คืออะไร
คลิปไม่
อ้าวโดนแล้วครับ
เดี๋ยว
เหลืออีก
เป็นว่ามันจะได้คลิปไม่สูงปรากฏปะ เอาดีๆ เรียงใหม่
เรื่องใหม่ที่อีกนะไม่เคยนะ
ขอบคุณครับ เหยื่ออะไรฮะ ครับปลายางตัวใหม่ครับ
ใช่
อันนี้เป็น
ปลา
ปลายาง sos ตัวใหม่ครับ
ปลากดมันวิ่งเข้ามาต้นน้ำ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
มุดในดงหญ้า
มันเป็นอีกมิติหนึ่ง เป็นงานที่แปลกใหม่เอาเหยื่อยางมาตี นี่มีร่องอะไรเยอะ
จ้า ดูจากเสียงแล้วห้องเขา
อ๋อโดนละ เยอะดี
อยู่นี่เขาอยู่ตรงนี้ อยู่นี่นะครับ รู้สึกตัวดีกว่าเมื่อกี้ไหม
ไม่ดีอะเล่นเบรก นี่ฮะปลายาง sos ฮะ เดี๋ยวนี้เรามาเล่นปลากดกัน ล่องลำห้วยขาแข้ง
เจ๋งนะ
เจ๋งฮะ
เอาเหยื่อปลอมมาตีปรากฏ
จุ๊บ
เป็นอะไรนะ เป็นศาสตร์ เป็นศาสตร์ของนักตกปลาที่ต้องชำนาญพอตัว ไม่งั้นจะทำอย่างนี้วิเคราะห์ยาก จริงๆเหยื่อประเภทนี้ผมใช้ไม่เป็นนะ แต่เราสังเกตจากไอ้บทวิเคราะห์ครับแล้วก็นั่งมองจากประสบการณ์เออปลานี่มันปลาเดินหน้าดินนะล่าเหยื่อนะ ระหว่างรอยน้ำ น้ำเขื่อนกับน้ำไหลมันชนกันนะ หรือว่ามันอยู่ตรงน้ำไหลเลยหรือว่าอยู่น้ำเขื่อนเลย มันเป็นเอ่อมันจะไหลรวมที่แควน้อยครับสะพานแม่น้ำน้อยมันจะมีลำน้ำแม่น้ำน้อย อย่างนี้สนุกแน่ตกปลาเวียน
เรียนต่อ
โอ้ กบโคกสภาพมันสมบูรณ์มาก ที่เป้าหมายหลักคือชาโดลองมาก็ ไอช่อนงูเห่าอีโต ไอช่อน ขนาด เป็นทาง
ใช่
มีเป็นทางเข้า
ใช่มีรอยรอยต่อเบียด
อยู่มันอยู่ข้างล่างมันจะ
เอาเลยเนี่ยเอาเอาเลยโดนๆเลย
โดนแล้วโดนแล้วมีส่วนหยุด โดนปลาแล้วใช่ไหมฮะ จับหลักตรงนี้ดูดิ อืมปรากฏแห่งลำน้ำห้วยขาแข้งครับ โดยฝีมือลุงใหญ่ เป็นนักตกปลาที่มีความหลากหลาย
ฝากด้วยนะครับ sos
เป็นนักตกปลาที่มีความหลากหลายในศาสตร์การตกปลา
ให้รูป
ความหน้าคงกินเลย
ก็ อันนี้เป็นเหยื่อตัวใหม่ครับ sos ปลายาง อีกแนวทางของการตีเหยื่อปลอมครับลองดู
ที่จริงเห็นฝรั่งเขาทำก็ไม่ได้เห็นอะไรยากเย็นเลย แต่ละคดีครับ คนไทยยังทำได้ดีเลยผมนั่งมองดู
ดูแล้ว
ดูเลยใช่ไหม
ครับผม
ต้องคุมเรือไม่อยู่ครับคุมเรือไม่อยู่ครับ
เต็มปาก
โดนละ
เออ
โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วถึงจับ
มาฝน นั่ง
เขาตกปลาเขาตีเหยื่อปลอมปลากระสุ ทางนี้ตีเหยื่อปลอมกับปลากด
นี่จะมาตีปลากดกัน
อีกตัวแล้วครับอือหือ รู้สึกคนกลางจะโดนบ่อยนะครับคนท้ายเป็นไงบ้างครับ
นี่ฮะ อีกแล้วฮะ
แซวแซวกันอยู่เลย
ปลายาง sos
อือหือ เอ๊ะแต่รู้สึกจะเป็นปลากดที่หนังใสๆเหมือนกันหมดละ โอ้โหตัวนี้มันกินสามทางเลย แป๊บนึงนะครับ อันดับแรกเป็นอย่างนี้ จับก็ต้องจับจากหัวล็อกเงี้ยง เพื่อความปลอดภัยของเรา
จะทำให้ภาพมันดูสวยเห็นตอนสวย
โอ้โห ตัวนี้ ปลดแรงก็ไม่ได้นะเพราะสเปคมันคล้ายๆแบบอุลตราไลท์ ตัวเบ็ดต้องเล็กๆเดี๋ยวเวลาปลดก็เบ็ดจะมันจะช้ำต้องค่อยๆปลด อ่านี่ปลาครับกดล็อกอย่างนี้เงี้ยง เวลาจับปลดล็อกเงี้ยเงี้ยงจะเข้าร่องนี้เราจะปลอดภัยกับตัวเราเองด้วย โอเคครับ
ไว้ตรงนั้นก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
<laughs>
แล้วก็
มันก็ถือว่าเป็นปลาล่าเหยื่อเหมือนกันนี่โอ้โห
ไหนต้อง ให้ดูภาพถ่ายภาพ
โอ้โห
ไม่
ปลาเข็มอะ
ไม่ได้หลงเสน่ห์แต่ปลากดอย่างเดียวนะเนี่ยไอเหยื่อตัวเนี้ย
เก็บทุกชนิดปลาฮะ
โอ้โห
โค้งนี้น่าอยู่
โดนละ
อืม
มันต้องไปเรื่อยต้อง ถ้าคุณยืดตก ก็ดีด้วย เดี๋ยว <laughs> บังคับไม่ได้แล้วนะ
ใช่แล้ว
มีเถียงด้วยนะมีเถียงด้วยนะ โอ้โห ไอ้เนี่ยครับ
โค้งนี้น่าอยู่ฝั่งนี้
นะครับ เนี่ยอยู่ในกล่องนี้ก็ได้ อีกหนึ่งแต้ม
เห็นไหม sos โอเค
ที่ โดนแล้วนะฮะ เหมือนจะโดนแล้วนะ นี่มีเถียงมีเถียงมีสู้มีสู้เหมือนมีไซส์นะเนี่ย ตัวจะดี ใช่ใช่ใหญ่กว่าทุกตัวเลย อีกหนึ่งแต้ม อีกหนึ่งผลงานของเหยื่อ sos เหรอฮะ ครับผม ผมว่าตรงนี้พวกปลามันขึ้นถี่อะ โดนแล้วโดนแล้ว
อยู่นะ
อ๋อหลุดไปแล้ว
อืม
หลุดไปแล้วครับ ตัวดีเลย พอจะม้วนพันแล้วมันกดเลย
นาฬิการ้องบอกเวลาก็เตือนบอกว่าถึงเวลาที่ต้องไป หมดเวลาแล้วมันคอยบอกหมดเวลาแล้วเตือนตลอดเสียงคุณครูลอยเตือนย้ำมาได้ไกล พอแค่นั้น ทุกคน หมดเวลาวางปากกาแล้วเดินขึ้นมาขึ้น answer sheet แล้วฉันก็ขออีกหน่อย แล้วฉันก็ขออีกหน่อย คุณครูชายตามองมาส่งสายตา อย่าทำอย่างนั้นบางทีบางครั้งต้องหยุด บางทีบางครั้งต้องหยุด บางทีบางคราวเราต้องเข้าใจในเงื่อนไขของเวลา ทุกคน เราเหมือนกัน บางทีไม่มีเวลามากพอจะทำทุกอย่างให้มันดี ทุกคน เราเหมือนกัน เราไม่ได้มีเวลาที่มากพอจะทำ